กับคำถามที่ว่า มีคนอื่นอาศัยทำประโยชน์ในที่ดินเรา คนที่เช่าดินเรา หรือดูแลที่ดินแทนเรา จะแย่งการครอบครองที่ดินของเราได้หรือไม่ ทนายโอขอเรียนอธิบายเรื่องนี้ว่า สามารถเป็นไปได้ครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1381 มาตรา 1381 บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินอยู่ในฐานะเป็นผู้แทนผู้ครอบครอง บุคคลนั้นจะเปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือได้ ก็แต่โดยบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครองว่า ไม่เจตนาจะยึดถือทรัพย์สินแทนผู้ครอบครองต่อไป หรือตนเองเป็นผู้ครอบครองโดยสุจริต อาศัยอำนาจใหม่อันได้จากบุคคลภายนอก คือ เมื่อผู้ครอบครองที่ดินของคนอื่น ได้แจ้งเจ้าของที่ดิน หรือผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินว่า จะไม่ดูแลครอบครองแทนแล้ว แต่มีเจตนาจะครอบครองและยึดถือเพื่อตนเอง แล้วเริ่มนับเวลาตามการแจ้งนั้นที่จะเปลี่ยนลักษณะการยึดถือ ถ้าเข้าตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดอย่างเช่น ครอบครองที่ดินของคนอื่นเกินสิทธิ์ สงบ เปิดเผย และเจตนาเป็นเจ้าของ ผู้ครอบครองสามารถร้องครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา 1382 ได้ โดยร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ตนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้